สองอ่ะแท้จ๋ามาร่วมงาน Pop Mart วันนี้ที่สยามเซ็นเตอร์เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกหน่อยลูก
เรียกว่าเหมือนเป็นความฝันของผมเลยครับ เพราะตัวเองเนี่ยชอบเล่น
ครับ
Pop Mart อยู่แล้วชอบสะสมอยู่แล้วพอรู้ว่าได้มาร่วมงานก็คือดีใจมากๆ
เออ
แล้วก็พร้อมสุดๆเลยครับผม
เออ เออมีตัวไหนที่เราแบบสะสมหรือชื่นชอบเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
มีครับนี่เลย
อ่า
Cry Baby
อ๋อ
อันนี้ผมสะสมรู้ไหมทำไม เพราะผมเนี่ยเป็นคนชอบอะไรเศร้าๆ
อืม
เหมือนกับเพลง ATLAS ตลกร้ายที่กำลังจะปล่อยทุ่มหนึ่งวันนี้นะคร
เอั
บ
ออย่างวันนี้เราได้เดินทัวร์ดูในร้านแล้วเป็นไงบ้างจะยงจะหยิบจับอะไรไปยังไงบ้างไหมเอ่ยครับกับสยามเซ็นเตอร์วันนี้
คือเรียกว่าสาขาเนี้ยเนี่ยใหญ่มากๆ คือผมได้เดินระหว่างรอเนี่ยมองดูเดินดูก็คือเห็นคอลเลกชันหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่ผมอยากสะสมครับผมก็เรียกว่าเดี๋ยววันว่างๆจะเดินมาซื้อเผื่อได้เจอ ALIZ ก็ทักทายกันด้วยนะครับ
เออมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่สยามเซ็นเตอร์วันนี้ที่เปิดแค่เนาะ
โอ้ยคือคือเรียกว่า Pop Mart เขายิ่งใหญ่ตลอดอยู่แล้ว คือไม่ว่าเราเขาจะเปิด pop-up สาขาไหนหรือว่าร้านไหนเนี่ยก็คือรู้สึกว่า Pop Mart เขาใส่สุดให้กับคนไทยตลอดเวลาอยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้ก็คือเป็น
อืม
milestone อีกอันหนึ่งให้กับ Pop Mart แล้วก็ดีใจมากๆด้วยครับผม
อย่างเราชอบ Crybaby มันช่วยฮิวใจหรือเวลาเรามองน้องแล้วมันรู้สึกไงบ้างเอ่ยมัน happy ยังไงบ้างลูก
คือแค่มีแขวนกระเป๋าผมก็ยิ้มแล้วครับเหมือนแบบได้เลี้ยงลูกได้เลี้ยงลูกครับผมใช่ประมาณนั้นครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเออให้ฝากหน่อยเนาะมาที่สยามเซ็นเตอร์วันนี้เออ Pop Mart ครับสาขาใหม่ครับ
อะไรนะครับผม
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Pop Mart ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับก็คนไทยสามารถมาซื้อมาช็อปมาสะสมได้เหมือนที่แทททำนะครับผมก็อุดหนุน Pop Mart กันเยอะๆด้วยนะครับ
อืมอ่ะผลงานของเราตอนนี้หน่อยครับมีอะไรอยู่บ้างเอ่ยอัปเดตหน่อยครับ
ครับผมวันนี้เลยนะครับหนึ่งทุ่มตรง ATLAS กำลังจะปล่อยเพลงใหม่ ชื่อว่าตลกร้าย Bad Comedy นะครับก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะมาไลฟ์กันก่อน ก็ติดตามช่องทาง ATLAS ได้เลยแล้วเดี๋ยวพวกเราจะมาอ่ารอไปด้วยกันแล้วก็ดู เอ็ม วี ไปพร้อมๆกันนะครับ
อ่าเออ
ก่อนปล่อยเพลงเรามีจะ spoil อะไรให้แบบทุกคนรอติดตามไหม
spoil หน่อยสิ
คือเรียกว่า teaser เนี่ย spoil ไปเยอะมากๆแล้ว ไม่รู้จะ spoil อะไรอีกแล้ว ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับผมคิดว่า ALIZ ทุกคนน่าจะชอบก็อยากให้ลองดูกันแบบเต็มๆ แล้วก็รอดูเซอร์ไพรส์อีกมากมายนะครับ
แนวเพลงมันแตกต่างจากเพลงเก่าๆอะไรยังไงบ้าง
เพลงเดิมๆยังไงบ้าง
คือเรียกว่า ATLAS เนี่ยแนวเพลงก็คือเปลี่ยนตลอดอยู่แล้ว อันนี้ก็คือเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะเรียกว่า ติดหู ติดหูเนาะก็หวังว่าจะเป็น mega hit อีกอันหนึ่งนะครับผมฝากด้วยนะครับทุกคน
แต่ก็เห็นฮิตทุกเพลงนะจะมีท่อนที่แบบว่าร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้ว
อุ้ย
เอออันนี้จะมีไหม
อุ้ยพี่ก็
แล้วท่อนของเพลงนี้ล่ะจะ
พี่
ต้องหู
เป็นแบบ ยังไงดีเออ
คือไม่อยากคาดหวังแต่ก็หวังครับ <laughs> ก็หวังว่าขอให้เพลงนี้ดังเปรี้ยงๆไปเลยนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
เออ เออมันสร้างความกดดันเรายังไงไหมพอแบบว่าเพลงที่ผ่านมาของร้านมันดังดังมาต่อเนื่องติดหูทุกท่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกเพลง
อุ้ยเรียกว่าไม่ได้คาดหวังครับผมรู้สึกว่าพวกเรา
เออ
ATLAS ก็ทำเต็มที่ทุกผลงานอยู่แล้วเลยรู้สึกว่าถึงมันจะออกผลงานมันจะออกมาเป็นยังไง หรือว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรครับผมพวกเราเต็มที่แล้วเรา happy แล้ว แค่ขอให้ ALIZ มีความสุขก็พอครับผม
อืม
นะคะ ค่ะแล้วปลายปีเนี่ยค่ะคอนอะไรของ ATLAS จะมีขึ้นอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก่อนจะไปคอน ATLAS ก็ฝากคอน XOXO ก่อนนะครับ Multiverse Concert นะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมตัวอย่างหนักก็หวังว่าทุกคนจะชอบเรียกว่าโชว์พิเศษ collab อะไรก็ตามนะครับ ก็ใกล้แล้วครับ สอง สิงหานี้นะครับ
อื
อ่ะแต่ว่าในส่วนตัวของเอ่อก็ออกวงเนอะก็มีงานเยอะกันอยู่แล้ว แต่ส่วนตัวแทดเองก็คืองานฉ่ำเหมือนกันนะช่วงนี้เรา
โอ้ย
เออยังไงซิเป็นหนุ่มฮอตอีกหนึ่งคน
อุ้ยก็ไม่เชิงหนุ่มฮอตครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวแทน ATLAS ตัวแทน ATLAS ครับผมได้มาเจอกับเอลิสเผื่อจะได้หายเหงาขึ้นแล้วอยากให้เอลิสได้ตามงานทุกๆวันนะครับผมก็เรียกว่าฝากผมด้วยแล้วก็ฝากพี่ๆ ATLAS ด้วยนะครับ
อ่าฮะอ่ะเมื่อกี้พูดถึงคอนค่ายเนอะคอนเสิร์ตค่ายคือทุกคนคาดหวังแล้วด้วยความที่แบบว่ามีแต่ทั้งทวีปด้วยเออแล้วการ
ครับ
collab ของเราในคอนครั้งเนี้ยจะมีอะไรพิเศษกว่าที่ผ่านมา
คือถ้าเกิดผมพูดมันก็ไม่พิเศษสิพี่
สักนิดนึงพิเศษนิดนึงเออน้ำจิ้มน้ำ
spoil นิดนึง
โอเคโอเคเรียกว่าเรียกว่าเป็น
จิ้ม
เป็น stage ที่ไม่มีใครเคยเห็นจริงๆครับผมเรียกว่าเป็นใหม่จริงๆไม่ใช่ว่าอ่าอุ้ยไม่รู้
<laughs> นี่คือการ spoil
spoil ยังไงอ่ะเรียกว่าไปดูเองดีกว่าครับยังซื้อตั๋วได้อยู่นะครับผมโอเคนะครับ
เออแสดงว่ามันต้องว้าวมันอะไรมาถึงเราถึงจะแบบว่าเออเซอร์ไพรส์นิดนึงก็
อุ้ย
spoil ไม่ได้แต่
เอ็กโซ เอ็กโซ มันต้องว้าวอยู่แล้วนี่เนี่ยพูดแล้วก็เดี๋ยวคนดูคาดหวังแล้ว
อ่า
ก็ก็แค่ไปดูแบบ joy ๆนะครับทุกคนก็ไป enjoy โชว์ไปพร้อมๆกันนะครับผมอยากให้เป็นความทรงจำดีๆมากกว่านะครับ
จริงๆแล้วอ่ะ ATLAS เป็นขาทำแบบคอนเทนต์กันอยู่แล้วเนอะแต่ละคนคอนเทนต์ฉ่ำเราจะได้เห็นอะไรบน stage บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
ละครคุณธรรมทั้งหลายที่แบบว่าปล่อยมาเรื่อยๆเราจะได้เห็นบ้างไหม
อันนี้อันนี้ต้องรอติดตามดูนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ถนัดเรื่องละครคุณธรรมอันนี้อาจจะต้องไปถามพี่นายพี่ภูมิถ้าเกิดถามผมมันจะ มันจะแบบ spoil เกินไป
เราแอบเห็นเขาซ้อมบ้างหรือเปล่า
โอ้ยไม่เห็นเลยครับคือ collab โชว์แต่ละคนก็คือแยกกันหมดไม่มีใครเห็นของใคร
แสดงว่ามี stage เดียว
ไม่รู้ครับ
อุ้ยดูมีพิรุธ
ไม่รู้ครับ
คุณมีพิรุธนะ
ไม่รู้ครับ
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้บอกว่า
<laughs> จริงเหรอ
ครับขอบคุณ
แยกกันแยกกันซ้อม
ไม่รู้
ครับ
อย่าเพิ่ง
เมื่อกี้บอกแยกกันซ้อมอยู่นะ
ดูมีพิรุธ จับได้แล้ว
เอ่อจับไว้จับไม่ได้ อันนี้อันนี้เป็นการ
อ่า
acting ให้มีพิรุธ
อ๋อ
จะได้ดึงความสนใจไปครับผม
acting ขนาดนี้ต้องมีคอนเทนต์แล้วนะของแทเองเนี่ย
เออก็ต้อง
เอา
acting มาขนาดเนี้ย
เปลี่ยน
คอนเทนต์ของผมขอลง TikTok ทุกๆวันก็ก็มีความสุขแล้วครับ
อ๋อ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะมีความพิเศษยังไงบ้าง
ได้ครับ
ความพิเศษไงบ้าง
อ่ะเราชวนอีกหน่อยนึงเพราะว่าบัตรยังมีอยู่
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมใครยังไม่มีใครยังไม่มีบัตรก็ฝากไปซื้อกันด้วยนะครับผม เอ็กโซ เอ็กโซ Multiverse Concert นะครับ บอกเลยว่าสนุก enjoy ไปพร้อมๆกันนะครับมาดูกันเยอะๆนะครับ
โอเคคร
ครับขัอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บขอบคุณครับอินเสิร์ตนะ